เอ้าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาสู่ในช่อง oppafuyu อีกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมา รีวิวจักรยานคันใหม่นะครับ เหมือนมีใครแอบมองเราอยู่ไหม เฮ้ย เห็นไหมครับ
ดอลล่ามีใครเห็นฟูยุไหม
ไม่ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนเห็นฟูยุให้เรียกว่า Survivor Survivor นะครับถ้าเห็นฟูยุก็จะบอกว่า Survivor นะครับ Survivor
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็เข้าอยู่ในช่องของบ้าฟูยุเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Survival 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 นะครับกลับสวัสดีกันด้วยนะครับถ้าเปิดตัวใหม่ผมจะสอนถ้าเปิดตัวใหม่กับนะครับทุกคน
แม่คนรีวิว ทำนิ่งๆเลยนะครับทุกคนครับ
นี่แหละครับก็คือท่าเปิดตัวใหม่ของผมนะครับ ว้ายผีหลอก ผีหลอกกลางวัน ก็ได้เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวจักรยานใหม่นะ แหมโคตรเท่ปะซูมหน่อยซูมหน่อยแต่กล้องของเรา ไม่ต้องซูมใกล้อย่างนั้นนะ
เออใช่ใช่สวยดีครับ
จักรยานคันนี้นะครับก็จะเป็น
เออสวยดี
เป็นลายขาวนะครับ มีดำแดงด้วยนะครับเหมือนกับเป็นลายครับนะ
เปิดตัวตะกร้องคนใหม่ครับ
ฮะ
มาครับได้ครับผมจะไม่เห็นครับกล้องเห็นไหม
มันก็ ก็จำได้ไหมครับคลิป อาร์ ไอ พี ไปดูได้นะครับตรงนี้ ไปดูกันเยอะๆนะครับโอเคครับสกิปบอร์ดเอ้ยไม่ใช่สกิปบอร์ดดิจักรยานนี้นะครับก็เป็นจักรยานของน้อง
จักรยาน
fujin นะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องมารีวิวนะครับมาลองดูมา
อ่ะผมจะรีวิวยังไงล่ะ
ลองดู รีวิวจักรยานเลยว่ามีสีอะไรปั่นยังไง
มีสีขาวสีดำสีแดงสีส้มไม่มีครับไม่มีสีส้มนะ
รู้สึก แล้วก็เออที่นั่งของมันจะเป็นแบบนิ่มๆนะครับมีไฟได้นะครับส่วนขาตั้งนี่ก็ติดเองนะ ใช่ไหม ส่วนกระดิ่งไม่ได้ติดเองนะครับเขามากับจักรยานอยู่แล้วนะครับแต่ขาตั้งเขาไม่มีให้นะครับเดี๋ยวลองปั่นดู
ตั้งมีห้าครับติดเองครับ
แต่กัน อืมไปแต่กล้องมายืนตรงนั้นมายืนตรงนั้น
แม็กตะกล้องครับแม็กตะกล้องครับนิ่งๆนะครับนิ่งๆครับตะกล้องครับ
โอเคเดี๋ยวนะครับให้ fujin ปั่นจักรยานไปอยู่ตรงกลวยแล้วผมจะวิ่งไป
ไหนกลัวอ่ะ
ที่จักรยานอ่ะเรามาฟังกติกาก่อนเลยนะครับก็ดีนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือเราจะต้องให้
ไหน
<coughs> ผมจะยืนอยู่ตรงนี้ fujin ปั่นจักรยานไปอยู่สุดโน่นนะครับแล้วผมเนี่ยจะวิ่งไปหา
เออ
fujin แล้ว fujin ก็ต้องยืนอยู่ตรงนั้นแล้วผมก็จะปั่นจักรยานกลับมา เข้าใจนะแล้วพอผมจะกลับปั่นจักรยานมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
อะไรครับ
fujin ก็ต้อง วิ่ง กลับมาตรงนี้แล้วผมก็จะปั่นจักรยานไปฝั่งนู้น
กี่รอบ
เอ๊ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่น่าจะงงทุกคนน่าจะงงนะครับเอาใหม่ครับผมจะยืนอยู่ตรงนี้
อะไรชั่วโมงครับ
น้อง fujin อยู่ตรงนู้นพอ ให้ fujin อยู่ตรงนี้ปั่นจักรยานไปตรงนู้นผมจะยืนอยู่ตรงนี้ผมก็จะวิ่งไปเอาจักรยานนะทุกคน พอผมวิ่งไปเอาจักรยานปุ๊บนะครับทุกคนผมก็จะ ปั่นจักรยานกลับมา
รอดจังวะ
แล้วผมก็จะปั่นจักรยานกลับไป
ทุกคนครับผมมีใจมานี่ไหมครับนี่ ดูที่จมูกเลยครับเป็นสายน้ำเลยครับ
แล้ววันนี้นะครับตากล้องก็จะได้เปิดหน้าแบบสุดๆนะครับแล้วก็นะครับจะให้
จะพอตะกล้องก็จะมาเล่น challenge ด้วยกันนะครับแล้วก็จะไปวางกล้องที่
ใช่ครับ
ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
ไม่ต้องวางเดี๋ยวผมจะถ่าย
โอเคได้ครับ
แล้วพอตากล้องสลับกับ fujin fujin ก็ถ่ายอ่ะอันนี้คือ challenge ที่สนุกนะครับ
อันนี้คือ challenge ครับเราจะเล่นด้วยกันนะครับ
บอกกติกาแบบเร็วๆนะครับอ่ะ ผมจะยืนตรงนี้
เปิดตัว
fujin ไปยืนตรงนู้นทุกคนเงียบนะผมจะยืนตรงนี้
หน้าสดกับตะกล้อง
ผมจะยืนตรงนี้ fujin ยืนตรงนู้นปั่นจักรยานไปนะครับแล้วพอผมไปเอาจักรยานปุ๊บผมจะปั่นจักรยานกลับมาให้ตากล้องมานั่งผมจะถ่ายทิ้งแล้วตากล้องเอ้ยตากล้องก็จะปั่นจักรยานไปตรงนู้นแล้ว
ไปครับบ๊ายบาย
fujin ก็จะปั่นจักรยานกลับมาตากล้องอยู่ที่เดิมแล้วตากล้องเนี่ย ก็จะมาแทนที่ผมตากล้องก็จะเป็นคนถ่ายแล้วผมก็จะวิ่งกลับไปดูๆนะ ไปเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยครับ แล้วก็
ไม่จะเซ็น
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ
แต่ก็ปิดคลิปบ้างได้ไหม
การรีวิวจักรยานนะก็เป็นการรีวิวจักรยานแบบใหม่นะเป็นจักรยานที่ ไม่ได้มารีวิวมากมายนะคะเป็นเกมให้ท่านผู้ชมเล่นนะครับตอนนี้เหนื่อยจริงว่ะ
แต่ต้องปิดฉากเลยครับแต่ต้องปิดด้วยการพูดจานิดนึงเผื่อ
พูดเลย
ครอบครัวกำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับซาบซึ้งใจ
ไม่มีอะไรพูดเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะพูดก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวให้คลิปหน้าครับคิดคำพูดมาครับคลิปหน้า
ซูมไปปะเนี่ย ไปนะครับก็
นี่ครับ